โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบังนูรูนในช่อง เฮียริช สวิตเซอร์แลนด์ X.4 กันอีกเช่นเคยด้วยครับ กับหน้าเกม Shaolin Soccer ครับรอบนี้ก็ไม่ได้เล่นในช่วง Lucky Time แต่อย่างใด เดี๋ยวก่อนก็เล่นให้ดูกลุ่มสักนิดนึงก่อนแล้วกันครับเอออันนี้ก็เป็นกลุ่ม Lucky Time กลุ่ม Lucky Time กลุ่มแจ้งเกมที่เพิ่มโอกาสแตก แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้แตกร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อนครับของแบบนี้มีได้มีเสียโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย นอกจากกลุ่มแจ้งเกมจะเป็นกลุ่มพูดคุยต้นครับ ใครเล่นเกมไหนใครแตกเกมไหนกันอยู่จะพามาโชว์กันแบบนี้นะ ใครมีเทคนิคดีๆก็จะพามาพูดคุยแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันข้อดีมันอยู่ที่ตรงนี้แหละ ดีกว่าเล่นคนเดียวเหงาๆต้นครับ ใครจะเข้ากลุ่มก็ไปดูที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปแล้วกันเดี๋ยวบังปักหมุดไว้ให้ บรรยากาศในกลุ่มก็ประมาณนี้ครับ มีแปะนอนมาแล้วด้วยนะ เออมา แล้วก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับต้นครับมา วันก่อนที่เรามาเล่นแล้วแตกไปแบบเต็มระบบเลยเพื่อนครับกับเกมนี้ วันนี้ขอมาซ้ำกันหน่อยมาดูว่ามันจะยังดีเหมือนเดิมหรือเปล่าเพื่อนครับยังไงก็มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มากันด้วย เหมือนเดิม สามสิบทับสามสิบ กันมา สามสิบ หมุนแรกธรรมดา สามสิบ หมุนหลังเราเปิดเทอร์โบมาดูจะได้ดูฟรีสปินหรือเปล่ายังไงล่ะดอกแรก โอ้โหเพื่อนครับนี่แถวนี้ถ้าหมับเต็มกระดานแบบโอ้โห อือหือ วันก่อนเราเข้าฟรีหลายครั้งเลยเพื่อนครับเหมือนเกมบั๊กเลยเดี๋ยวมาดูวันนี้มันจะบั๊กแจกหรือบั๊กเด็กหรือเปล่านะเออ ตอนแรกไม่เข้าไม่เข้าบทจะเข้าเข้ารัวรัวเลยเพื่อนครับ แล้วเราเลือกตัวพี่อ้วนตัวนี้นะโอ้โหเต็มระบบทุกรอบเลย พอไปเลือกตัวอื่นมันไม่จ่ายเพื่อนครับ มานี้มาดูมาซ้ำกันหน่อย มันจะยังดีเหมือนเดิมหรือเปล่า เอา ลายสวย เออ เกมนี้ตัวนี้จะแปลงสุดเพื่อนครับนะเออ เมื่อกี้ไปเล่นเอ้ยเอ้ยดอกนี้ว่ายังไงปางข้างบนนิดเดียวนิดหน่อย ไม่ใช่พี่อ้วนดีมันครับอันนี้พี่พี่ปากยาวนะพี่ปากใหญ่นี่พี่อ้วนคือตัวนี้ แล้วก็แปลงสุดก็คือตัวนี้เอ้ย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 รึบมาแบบนี้ไหมไอ้ยาเบาเกิน ดูกันยาวๆเหมือนเดิมมั้งครับเกมปั่น ยังไง เอ้ยเอ้ยอีกตัวเดินลงมาลงมาลงมา มันยังดีเหมือนเดิมมาดูมันจะจ่ายหรือเปล่าเดี๋ยวขอเลือกตัวเดิมนะครับขอเลือกพี่ตัวนี้นะ วันวันนั้นเราเลือกตัวนี้นะที่ว่าแตกจ่ายเยอะสุดแล้วมันครับใช่ไหมเออตัวนี้แหละมาเดี๋ยวขอเลือกตัวนี้เหมือนเดิมแล้วกัน ขอซ้ำตัวเดิมหน่อยเพื่อนครับเราเลือกไอตัวแพงสุดกับตัวตัวตัวรองมันไม่จ่ายนะ มาดูกันว่าเมื่อกี้เราเพิ่งเสียไปกับแมวเหมียวหนึ่งหมื่นเพื่อนครับ มาดูจะได้กลับมาหรือเปล่าว้าวไปสองแล้วปิวอ้วน ไอ้ยาปิวอ้วนเอาหน่อย ปิวอ้วนเอาหน่อยขอเต็มกระดานหนึ่งดอกเร็วมาเออโหยเบาเกิน เข้าฟรีเร็วแล้วเป็นแบบนี้แล้วล่าวยังไงสุดท้ายแล้วก็โอ้โหไปอยู่ข้างหลังหมดเลย เข้าฟรีเร็ว เบสร้อยจ่ายมาหกเท่าไอ้เพื่อน <laughs> โอเค ยังดีที่มันยังเข้าฟรีให้ก่อนมันครับ แต่ได้รู้ว่ามันเข้าฟรีเร็ว มาเฮ้ยเอ้ยแถมแถมหรือเปล่าโอ้เปลี่ยนเป็นตัวนี้อีกแล้วว่ะ ไม่เปลี่ยนเป็นตัวแพงๆมั้งอืมข้างนอกจ่ายหกร้อยเข้าฟรีจ่ายหกร้อยสี่สิบ <laughs> นะเดี๋ยวเปิดเทอร์โบนะครับกลับมาที่คืนทุนเหล่านะ ไป อย่างน้อยๆก็ได้รู้ว่ายังเข้าฟรีอยู่นะแค่ไม่จ่าย เดี๋ยวเราได้เลือกตัวอื่นมันครับ วันนั้นเราเลือกพี่อ้วนนั้นแล้วมันจ่ายวันนี้เราเลือกแล้วมันไม่จ่ายว่ะ เดี๋ยวได้เปลี่ยนตัวอื่นนะถ้าเข้าฟรีอีกนะแต่ว่า โอ้ยสองตัว โอเคเดี๋ยวปิดเทอร์โบมันครับ ขอซ้ำ bet เดิมก่อนแล้วกันนะไปเรื่อยๆครับเกมปั่นเราเราไม่ต้องรีบ ยังไง ป๊า เปลี่ยนเป็น โถ่ย ยังไง แล้วที่เด็ดวันก่อนคือเราเราแตกนอกใช่ไหม แล้วดอกแตกนอกตัวแพงออกจาก free spin เสร็จเพื่อนครับ แล้วออกจากดอกแตกนอกนะ โอ้โหแบบเต็มกระดานเลยเป็นตัวแพงหมื่นกว่าเพื่อนครับโอ้โห วันนี้มันจะเจออีกไหมเพื่อนมาอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนลงมา ไม่มีว่ะ อืม ได้ลุ้นได้เสียว ได้เสียวอีกหนึ่งรอบ มีตรงนี้เดียวเองร้อยหกสิบ ตัวแพงไม่ลงเลยวันนี้เพื่อนครับนี่ตัวตัวพี่หนุ่มนี่ไม่ลงเลยนะ หนุ่มหน้าหล่อไม่ลงเลยว่ะ ไอ้หนุ่มหน้ามน ไอ้คนหน้าหล่อมาหน่อยเร็ว อ่ะเด้ย เฮ้ยไม่เจอดอกเต็มกระดานเลยเพื่อนครับ เฮ้ยโอ้โห โอเคมาเปิดเทอร์โบต่อ ทรงนี้ได้น่าได้เลิกเร็วว่ะทรงนี้ เปิดเทอร์โบก่อนทรงนี้น่าได้เลิกเร็วว่ะ เฮ้ยตัวเพลงมาแล้วว่ะพันสี่ ตัวเพลงมาแล้วเมื่อกี้ เวลาเปิดเทอร์โบไปเร็วมากเพื่อนครับเกมนี้ โอ้ยเบาๆ เสียร้อยไม่มีอะไรแถวหน้าไอ้เพื่อนมึงจะเสกทำไม ไอ้โถ่ย เอาโถ่ย scatter มาก่อน scatter มาก่อนอะไรอะไร ไหนอะ มันมาไอ้เพื่อนขอได้ตามคำขอว่ะเพื่อนเมื่อกี้เราเลือกตัวนี้แล้วมันไม่จ่ายรอบนี้ขอเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้หน่อยวันก่อนเราเลือกตัวนี้แล้วมันไม่จ่ายแต่เราเลือกตัวนี้มันแตก รอบนี้วันนี้เราเลือกแล้ววันนี้เราจะมาเลือกอันนี้กันหน่อยเป็นครับมาเราดูกันเข้าฟรีครั้งที่สอง ชาอิชิบิกิสกเต ว้าวไปหนึ่ง <laughs> เฮ้ย อ้าวแล้วจะเว้นไว้ทำไมแถวกลางนี่ไม่ลงเลย ฮือพอมาแถวกลางแถวสองไม่มี หนักกว่าเดิม หนักกว่าเดิม เข้าฟรีเหมือนเดิมแต่จ่ายหนักเหมือนเดิม จ่ายหนักกว่าเดิม เหลือสี่ร้อย เมื่อกี้จ่ายหกร้อยสี่สิบรอบนี้เหลือสี่ร้อย นักสิทธิ์เออ โอ้โหเพื่อนครับแล้วเราจะเลือกอันไหนล่ะทีนี้ เราจะไปเลือกคันแพงสุดเลยใช่ไหมแต่ถ้ามันเกิดว่าเข้าฟรีอีก โอ้โหยอมเลยว่าจ่ายแบบนี้เบ็ดร้อยเพื่อนครับจ่ายสี่เท่า ครั้งแรกจ่ายหกเท่า โอ้โห ตัวแพงหน่อยโอ้โหเป็นพี่อ้วน นี่จะมาแถวนี้สองตัวด้วยแน่นเลยมันครับนะมันจะเชื่อมไปถึงข้างหลังนะ เพื่อนขอ free spin แก้ตัวหน่อยเร็วขอ free spin แก้ตัวหน่อยเร็ว เข้าฟรี bet ร้อยสองรอบได้มาพันกับสี่สิบบาท หูย โอเคมา เข้าฟรีเหมือนเดิมแก้มันใจไม่เหมือนเดิมแค่นั้นเองมั้งครับ เสกเป็นปึ๊บตัวนี้โอ้โหแล้วทำไมไม่เป็นตัวแพงเหมือนเดิมเหรอเพื่อนไปเปลี่ยนทำไมเป็นปิวอ้วนเล่า โอ้ เอาเอาเอา โอ้โหไม่มีตัวหน้าเพื่อนครับ ขอฟรีหน่อยขอฟรีหน่อย เอาสองตัว ไม่มีแล้วเหรอ อาดู น่าจะไม่มีแล้วอ่ะเพื่อนครับทรงนี้แต่ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้มาดิเรามันจอมพลิกล็อกอยู่แล้วไอ้เพื่อน นั่นไง ไหนอะบ่าว บ่าวเหลือพันหกแล้วบ่าว มาหน่อย แตกนอกกันเลยมาก่อนก็ได้ เฮ้ยโอ้โหไม่เสก เอา น่าจะยากมันครับถ้าแบบนี้ มาหน่อยลงมาดึงมาดึงมาดึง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 ไม่ลงเพื่อนครับ เอาสองตัว แล้วจะเสกทำไมนู่นแถวหน้ามันไม่มีเพื่อน โถ สุดท้าย โอ้โหวันนี้สองหมื่นแล้วเพื่อนครับโดนไป มันเข้าฟรีเหมือนเดิมนะแต่แค่มันจ่ายไม่เหมือนเดิมเพื่อนครับ ขออีกสักสักสามพันได้ไหม ขออีกสักสามพันได้ไหม ได้ใช่ไหมล่ะโอเคขออีกสักสามพันแล้วกันครับบางมันยังไม่สุดนะขออีกหน่อยนึงเพื่อนครับขอสามพันเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ โอเคเพื่อนครับขออีกสักสามพันนะ รู้สึกว่ามันยังไม่สุดว่ะมา ไปอีกสามสิบรอบเพื่อนครับ มันยังไม่สุดเออเพื่อนครับซื้อฟรีแบบโอ้โหจ่ายแบบอะไรก็ไม่รู้ สี่เท่ากับหกเท่าคิดดูดิ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไรตัวนี้หน่อยไอ้ยาเป็นพี่อ้วนเสื้อลาวเพื่อนครับ แล้วตัวแพงๆอยู่ดีๆมันเปลี่ยนตัวไม่แพงพ้น โอ้ย เฮ้ยอืม อืม อืม โอ้โหไม่สรุป สามพัน ไม่ได้ลุ้นอะไรเลย โอ้โหโอเคมันครับโยมดีกว่าว่ะเข้าฟรีไปสองรอบเบสร้อยรอบแรกจ่ายมาหกร้อยสี่สิบรอบที่สองจ่ายมาสี่ร้อย กะจะมาซ้ำหน่อยวันก่อนมันมาดีมันครับ แต่มันก็เข้าฟรีเหมือนเดิมนะแค่มันจ่ายไม่เหมือนเดิมมันครับ โอเคก็ตามนั้นไม่ไปต่อไม่เติมแล้วไม่มีดาบสามนะครับขอแค่สองดาบพอทรงนี้ย้ายเกมดีกว่า <laughs> โอเคมันครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจบ้างด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ